ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วนะคะก็โอ้มีคิดว่า อี พี ที่แล้วจะสู้กันสักทียังไม่ได้สู้อีกนะทุกคนโอเคก็ไงเดี๋ยวก็มันสู้ อี พี นี้แหละแน่นอนนะคะก็ยังไงเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะชื่อตอนว่า กวาดล้างว่าที่ศิษย์สายในนะคะโอ้โหชื่อตอนก็น่าจะรู้แล้วนะว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในงานนี้นะโอเคเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ ในเสี้ยววินาทีพลังและจิตต่อสู้ของเสี่ยวซุนก็ได้เข้าสู่จุดสูงสุดพลังฝึกฝนขั้นครึ่งก้าวของขอบเขตก่อกำเนิดป่านและวิชามนุษย์ระดับกลางคู่มือเพลิงอัสดงได้ทำให้เขาสามารถโจมตีเจ้าเฟิงได้ทุกเวลาที่ต้องการ ผู้ที่เพิ่งจะเข้าร่วมสำนักผู้หนึ่งจะมีวิชามนุษย์ระดับกลางได้ยังไง ศิษย์สายนอกใกล้ๆต่างนิ่งอึ้งไปนอกจากหลินฟ่านที่ครองอันดับหนึ่งในว่าที่ศิษย์สายในแล้วข้าไม่เคยได้ยินว่าผู้อื่นได้ครอบครองวิชามนุษย์ระดับกลางมาก่อนเหล่าผู้ที่มีวิชามนุษย์ระดับกลางนั้นมีข้อได้เปรียบมากกว่าผู้อื่นหลายเท่า บัดซบคู่ต่อสู้คนแรกของศิษย์น้องเจ้าก็น่ารำคาญเช่นนี้แล้ว หยางชิงชั่นและหนานกงฟั่นสบตากันทั้งคู่ต่างเคร่งเครียดทุกคนล้วนรู้ว่าเจ้าเฟิงนั้นต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้สี่คนในวันนี้และไม่มีผู้ใดเลยที่ง่ายดายในทางกลับกันยิ่งต่อสู้ไปนานเท่าไหร่คู่ต่อสู้ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ดังนั้นแล้วทุกคนจึงไม่แม้แต่จะคิดเกี่ยวกับชัยชนะของเด็กหนุ่มพวกเขากำลังคิดว่าเด็กหนุ่มตระกูลเจ้าผู้นั้นจะอยู่รอดจากสถานการณ์ปัจจุบันไว้ได้นานเท่าไหร่ การประลองแรกกับเสี่ยวซุนนั้นนับว่ายากเกินกว่าที่คาดแล้ว ดูเหมือนว่าเราอาจจะไม่แม้แต่จะมีโอกาสสู้ พี่น้องหงหัวเราะออกมาบนเวทีเจ้าเฟิงสำรวจคู่ต่อสู้อย่างใจเย็นเขาต้องประลองทั้งหมดสี่ครั้งในวันนี้ดังนั้นแล้วเขาต้องจบในการต่อสู้แรกให้เร็ว เขากระทั่งต้องจบกระบวนท่าประลองสามรอบแรกให้เร็วที่สุดเพราะว่าคนที่น่ากลัวที่สุดนั้นคือโหหยวนและเด็กหนุ่มต้องประหยัดพลังเอาไว้สู้กับอีกฝ่ายด้วย เจ้าเฟิง การประลองแรกของเจ้าคือการประลองสุดท้าย ประกายแสงสีแดงแล่นวาบในดวงตาของเสี่ยวซุนพร้อมกับที่กลิ่นอายแผดเผาได้รายล้อมร่างของเจ้าเฟิงเอาไว้ เป็นพลังภายในและความเร็วที่น่าชันสะพรึงอะไรแค่นี้มันราวกับว่าเจ้าเฟิงได้ล่วงหล่นลงสู่ทะเลเพลิงก่อนที่เด็กหนุ่มจะได้ขยับตัวคู่ต่อสู้ก็ได้รวบรวมพลังภายในและโจมตีออกมาแล้วหมัดที่ส่องประกายสีแดงราวกับอุกกาบาตพุ่งตรงไปยังเจ้าเฟิงอย่างรุนแรง กระบวนท่าลมเคลื่อนย่างก้าวหมอกผันแปรร่างของเด็กหนุ่มพลันกลายเป็นผ้าเลือนและหายไปจากนั้นเขาจึงเริ่มเคลื่อนไหวไปรอบการโจมตีของเสี่ยวซุนด้วยท่าทางราวกับมัจฉา ประกายแสงสีแดงและร่างวูบวาบนั้นทำให้ฝูงชนเบื้องล่างไม่อาจมองเห็นได้ชัดเจน พวกเขาสามารถมองเห็นการโจมตีของเสี่ยวซุนได้แต่ทว่ากลับมองไม่เห็นร่างของเจ้าเฟิงตั้งแต่ที่เด็กหนุ่มทำความเข้าใจภาพมัจฉามายาย่างก้าวหมอกผันแปรของเขาก็ได้ก้าวข้ามขั้นหลอมรวมไปแล้ว ร่างของเจ้าเฟิงผ้าเลือน จริงหลอกลวงและเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง แม้ว่าการโจมตีของเสี่ยวซุนจะแข็งแกร่ง แต่ทว่าไม่มีการโจมตีใดเลยที่สามารถสัมผัสชายเสื้อของจ้าวเฟิงได้ วิชาเคลื่อนไหวของเขานั้นยอดเยี่ยม และเสี่ยวซุนไม่อาจที่จะแยกแยะได้ว่าร่างใดที่เป็นร่างจริง เขาถูกหลอกด้วยภาพมายาทุกครั้ง วิชาเคลื่อนไหวนี่ดูเหมือนจะมีนัยยะของค่ายกลบางอย่าง หรือว่าผู้คุมกฎชิวจ้องไปยังร่างของจ้าวเฟิงด้วยสายตาตะลึงงันที่แล่นผ่านดวงตา ร่างทั้งสองบนเวทีได้เข้าปะทะกันชั่วครู่ และแม้ว่าคู่มือเพลิงอัสดงของเสี่ยวซุนจะทรงพลัง เขากลับโจมตีพลาดทุกครั้ง แต่ทว่าความแข็งแกร่งของเขาก็ยังคงสร้างความตื่นตะลึงให้กับว่าที่ศิษย์สายในสิบอันดับแรกอยู่ดี กระทั่งจ้าวเฟิงก็ไม่ต้องการที่จะเผชิญหน้ากับอีกฝ่ายโดยตรง อย่างแรกอีกฝ่ายนั้นใช้วิชามนุษย์ระดับกลาง และแม้เสี่ยวซุนจะยังไม่ได้ฝึกมันจนเข้าขั้นสูง มันก็ยังคงทรงพลัง อย่างที่สองจ้าวเฟิงต้องการที่จะรักษาพลังของเขาเอาไว้สำหรับการประลองรอบหลัง สามตอกเพลิงอัสดง แสงสีแดงซีดปรากฏขึ้นบนร่างของเสี่ยวซุน พร้อมกับที่หมัดร้อนแรงที่ชกออกไปเบื้องหน้าสามครั้งติดๆกัน สร้างระลอกคลื่นการโจมตีวงกว้าง อากาศสีแดงจางระเบิดออกจากทุกทิศทาง เพียงแค่กระบวนท่านี้ เขาสามารถเอาชนะอี้เฟิงอินที่เคยครอบครองอันดับที่สิบสามก่อนหน้าได้อย่างสบายๆ ไม่น่าแปลกที่เขาจะมีความมั่นใจในการท้าประลองจ้าวเฟิง แตก ร่างมายาของจ้าวเฟิงนั้นพลันมุ่งหน้าไปยังร่างของคู่ต่อสู้ ในตอนนี้เด็กหนุ่มได้เคลื่อนไหวในเร็วที่สุด นิ้วชี้ของเด็กหนุ่มแทงออกไปซ้ำๆในตำแหน่งที่แตกต่างกัน บางเส้นแสงนั้นก็ตรง บางก็โค้ง แต่ทว่าทั้งหมดได้พุ่งไปยังเสี่ยวซุน ใบหน้าของเสี่ยวซุนพลันซีดขาวเพราะการโจมตีของอีกฝ่ายนั้นเต็มไปด้วยความปราดเปรียว และการโจมตีที่แท้จริงนั้นก็ยากที่จะค้นพบ สิ่งที่เขาได้ยินมีเพียงเสียงของพลังภายในที่ถูกปลดปล่อย ดังนั้นแล้วเขาจึงพยายามที่จะหาตำแหน่งของอีกฝ่ายให้ด้วยเสียง แต่ทว่าหลังจากที่ดัชนีดาราได้หลอมรวมเข้ากับความเข้าใจจากภาพมัจฉามายา มันก็เกือบจะกลายเป็นวิชาใหม่โดยสิ้นเชิง พลังโจมตีมากขึ้นทั้งยังเต็มไปด้วยความปราดเปรียวและมายา สิ่งที่เจ้าเห็นและได้ยินอาจไม่ใช่ความจริง เพราะหูและตาได้ถูกหลอกด้วยมายาแล้ว เส้นแสงเส้นหนึ่งได้พุ่งผ่านไหล่ของเสี่ยวซุนสร้างรอยเลือดเอาไว้บนร่าง และทำให้ร่างกายของชายหนุ่มสั่นสะท้าน ทันใดนั้นก็ปรากฏรอยเลือดที่สองและสามขึ้นติดๆกัน เสี่ยวซุนได้ตกอยู่ภายในสถานการณ์วิกฤต เขาได้โคจรคู่มือเพลิงอัสดงอย่างกราดเกรี้ยว เมื่อพยายามตอบโต้ แต่ทว่าทุกครั้งที่เขาทำเช่นนั้น เขากลับไม่อาจจะแตะได้แม้แต่ชายเสื้อของอีกฝ่าย ความเร็วและการโจมตีของจ้าวเฟิงได้หลอกลวงเสี่ยวซุนทุกครั้ง เพียงแค่ไม่กี่อึดใจร่างของเสี่ยวซุนก็ปรากฏรอยเลือดกว่าเจ็ดถึงแปดรอย ผมเผ้ายุ่งเหยิงในขณะที่หอบหายใจอย่างหนัก ยอมแพ้ซะ ร่างของร่างกายเป็นหนึ่งเบื้องหน้าของชายหนุ่มเผยให้เห็นร่างจริงของจ้าวเฟิงในที่สุด เสี่ยวซุนได้ใช้พลังส่วนมากไปแล้ว ทั้งยังบาดเจ็บด้วย หากไม่เป็นเพราะจ้าวเฟิงออมมือให้เขาอาจจะสูญเสียชีวิตไปแล้วก็ได้ แต่ทว่าความรู้สึกที่ไม่อาจแตะต้องแม้ชายผ้าของอีกฝ่ายตลอดทั้งการต่อสู้ได้ทำให้เขาเสียสติไป คลื่นทำลายล้างเพลิงอัสดง ฝ่ามือของเสี่ยวซุนแหวกฝ่าอากาศ และกระแทกเข้าไปยังร่างของจ้าวเฟิงที่ยืนอยู่เบื้องหน้า ภาพนั้นทำให้หยางชิงชั่นและคนอื่นๆด้านล่างอุทานออกมาอย่างหวาดกลัว และคิดว่าจ้าวเฟิงนั้นประมาทเกินไป ร่างของจ้าวเฟิงได้สลายหายไปในอากาศ เสี่ยวซุนตวาดอยู่ในใจก่อนที่จะชายหนุ่มจะได้ตั้งตัว พลังภายในแหลมคมก็ได้ทิ่มแทงเขาจากเบื้องหลัง พลังโจมตีของการโจมตีนี้ได้พุ่งทะลุร่างของเขา ร่างของเสี่ยวซุนแข็งค้างและขยับหมุนไปด้านหลังอย่างยากลำบาก ก่อนจะพบกับสายตาเย็นเยียบของคู่ต่อสู้ หากนี่เป็นการต่อสู้เอาเป็นเอาตายจริงๆ เจ้าย่อมตายไปนับพันครั้งแล้ว มีพลังฝึกมีพลังฝึกตนสูงส่ง และวิชาโจมตีรุนแรงแล้วยังไงกันล่ะ หากพลังต่อสู้จริงๆของเจ้าเป็นเพียงขยะมันก็ไร้ประโยชน์ การประลองแรก ผู้ท้าประลองเสี่ยวซุนแพ้ ผู้คุมกฎซิลประกาศ หลังจากที่เสี่ยวซุนพ่ายแพ้ พี่น้องหงก็ได้เก็บความเย่อหยิ่งของตนเอาไว้ สีหน้ากลายเป็นเคร่งเครียดแทน จากการต่อสู้ก่อนหน้านี้ ความแข็งแกร่งของจ้าวเฟิงนั้น นับว่าติดหนึ่งในสิบ และยอดฝีมือเช่นเขากลับถูกปั่นหัวโดยจ้าวเฟิง มันอาจจะมันอาจคิดได้เพียงแค่ว่าความแข็งแกร่งของเด็กหนุ่มตระกูลจ้าวนั้นมีเพียงแค่แข็งแกร่งกว่าพวกเขา ไม่ได้ด้อยกว่าไปอย่างใดเลย การประลองที่สอง จ้าวเฟิงอันดับที่สิบสาม วี เอส หงซื่ออันดับที่เก้า จ้าวเฟิงกลายเป็นผู้ท้าประลองแล้วในตอนนี้ ชิง ร่างใหญ่โตของหงซื่อนั้นราวกับแมวขณะที่เขากระโจนขึ้นมาบนเวที รูม่านตาของจ้าวเฟิงหดลงเล็กน้อย เขาพบว่าการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายนั้นคล่องแคล่ว ทั้งยังเห็นพลังมหาศาลภายในร่างกายของอีกฝ่ายอีกด้วย ร่างกายที่คล่องแคล่ว ไม่เพียงแค่เขาเข้าสู่ขั้นสูงในวิชาเสริมกายา เขายังเข้าสู่ขั้นครึ่งก้าวของขอบเขตก่อกำเนิดปราณได้ด้วย เด็กหนุ่มคาดคำนวณความแข็งแกร่งของหงซื่อ ในด้านของวิชาเสริมกายาและความเร็วนั้น หงซื่อนั้นเหนือกว่าเสี่ยวซุนมาก แขนไถโลหะ ร่างของหงซื่อกระโดดไปเบื้องหน้าจ้าวเฟิง และส่งหมัดของเขาออกไปอย่างหนัก รูขนาด ห้าสิบ เซนติเมตรปรากฏขึ้นบนพื้นเวที ซึ่งสร้างขึ้นจากหินสีดำ แขนไถโลหะของหงซื่อนั้นเป็นวิชาที่รุนแรงอย่างมาก ซึ่งสามารถกวาดทุกสิ่งได้ จ้าวเฟิงพลันตอบโต้ด้วยย่างก้าวหมอกผันแปร และหลบหลีกการโจมตีของอีกฝ่าย แต่ทว่าสัญชาตญาณการต่อสู้ของชายหนุ่มนั้นเหนือกว่าเสี่ยวซุน และเขารับรู้ได้ถึงร่างของจ้าวเฟิงได้ ดัชนีชี้ดารา เสียงกรีดแหลมพลันประกาศปรปรากฏขึ้นแหวกอากาศก่อนจะพุ่งทะลุม่านป้องกันของหงซื่อ สักพัก รอยเลือดก็ปรากฏขึ้นบนขาของชายหนุ่มพร้อมกับเสียงคำรามอย่างเจ็บปวด เหตุผลที่จ้าวเฟิงโจมตีสำเร็จนั้นเป็นเพราะเขาสามารถจับช่องว่างเล็กๆของอีกฝ่ายได้ ด้วยดวงตาซ้ายของเขา ตัวหงซื่อเองไม่แม้แต่จะรู้ตัวก่อนหน้า หลังจากที่ขาบาดเจ็บ ความเร็วของหงซื่อก็ลดลงและถูกโจมตีอีกครั้งด้วยดัชนีดาราของเด็กหนุ่ม กระทั่งบนร่างของหงซื่อปรากฏรอยเลือดกว่าสิบรอย จ้าวเฟิงจึงเตะเขาออกไปจากเวที หงซื่อหน้าทิ่มพร้อมกับกัดฟันกรอดอย่างเกลียดชัง หากขาของเขาไม่บาดเจ็บในตอนแรก ซึ่งทำให้การเคลื่อนไหวของเขาเชื่องช้าลง เขาย่อมไม่แพ้ง่ายดายถึงเพียงนี้ หงซานไอหมอนี่ค่อนข้างแปลกประหลาดระวังด้วย หงซื่อบอกแก่หงซานที่กำลังจะขึ้นไปบนเวทีในสิ่งที่เกิดขึ้น ผู้เป็นพี่ของเขานั้นแข็งแกร่งกว่าเขาทั้งยังใจเย็นกว่า หงซาน เจ้าไม่จำเป็นจะต้องเอาชนะไอเด็กเหลือขอนั่น สิ่งที่เจ้าต้องทำมีเพียงถ่วงเวลาสักหน่อยและทำให้เขาใช้พลังให้มากขึ้น เสียงเสียงหนึ่งดังเข้าหูของชายหนุ่ม หงซานผงกศีรษะหลังจากได้ยินเช่นนั้น และเดินขึ้นไปบนเวทีอย่างเชื่องช้าและมั่นคง เจ้าเฟิงสำรวจคู่ต่อสู้ที่สามของเขาอย่างช่วยไม่ได้กลิ่นอายของหงซานนั้นล้ำลึกกว่าผู้เป็นน้อง กรงเล็บพญาอินทรีเหล็ก วิชาเคลื่อนไหวของหงซานนั้นสามารถล่าถอย และลุกหน้าได้อย่างคล่องแคล่วปราดเปรียวนัก ทั้งการโจมตียังแหลมคมและรวดเร็วราวกับสายฟ้า กรงเล็บที่รวดเร็วราวกับสายฟ้าที่ป่นโลหะหนา สองสาม เซนติเมตร ได้พุ่งแหวกอากาศออกไป ย่างก้าวหมอกผันแปร ร่างของเจ้าเฟิงพันกายเป็นผ้าเรือนอีกครั้งและหลบการโจมตีรุนแรงของอีกฝ่ายไป ร่างทั้งสองได้เข้าปะทะกันอีกครั้ง เจ้าเฟิงพบว่าหงซานนั้นไม่เคยโจมตีอย่างผลีผลาม อีกฝ่ายนั้นให้ความสนใจและไม่ประมาทคู่ต่อสู้เลยแม้แต่น้อย ดวงตาของหงซานนั้นแหลมคม ในขณะที่เขามองไปยังเจ้าเฟิงอย่างเย็นชา ไอเด็กเหลือขอสกุลเจ้า ข้ายอมรับว่าเจ้าแข็งแกร่งกว่าข้า แต่มันย่อมไม่ง่ายในการที่จะเอาชนะข้าหรอก เป้าหมายของเขามีเพียงการทำให้อีกฝ่ายเสียพลัง ไม่มีสิ่งอื่นใดอีก จบนะคะกับ อี พี นี้ โอ้โหสำหรับไฟท์แรกก็ชนะเลยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันกับไฟท์ต่อๆไป เพราะว่าไอ้นี่ก็ศิษย์สายนอกเหมือนกันเนาะโอเค ก็เดี๋ยวมิ้นจังต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ยังไงอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้มั้งนะคะ